ในกลุ่มคนที่เจ็บไหล่นะ หรือเจ็บไหล่จากการออกกำลังกาย ซึ่งมันบาดเจ็บได้จากหลากหลายสาเหตุมากๆเลยนะครับผม ที่วันนี้ผมจะแนะนำเนี่ยเกี่ยวกับกลุ่มคนที่บาดเจ็บแล้วยังสามารถยกแขนได้ มือไขว้หลังได้ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้ ยังไม่ถึงในกลุ่มยังไม่ถึงขั้นแบบว่ายกแขนไม่ได้นะ อันนั้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปนะครับผมจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำความรู้จักเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกันก่อนนะครับผม
เราต้องมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยควบคุมคอ บ่า ไหล่และแขนนะครับผมจะเรียกสั้นๆง่ายๆว่ากลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยควบคุมแขนหรือ control แขนนั่นเองนะครับ แต่ผมจะไม่ได้ลงลึกจนมากเกินไปนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่คือกล้ามเนื้อ trapezius นะครับผมแบ่งเป็นระดับ 3 ระดับนะครับผมระดับบนระดับกลางและระดับล่างนะครับ พอเราเปิดกล้ามเนื้อ trapezius ออกข้างหนึ่งนะครับผมเราจะพบเห็นว่ามีกล้ามเนื้ออยู่หลายมัดนะครับผมเราจะมาทำความรู้จักกันทีละมัดก่อนแล้วก็หน้าที่ของมันนะครับผมกล้ามเนื้อ levator นะครับผมเกาะจากกระดูกคอ C ที่1ถึง4นะครับผมแล้วก็มาเกาะที่กระดูกสะบักทำหน้าที่ในการช่วยยกสะบักขึ้นนั่นเองนะครับถัดลงมาเป็นกล้ามเนื้อ rhomboid minus minor นะครับผมเรียกสั้นๆว่ากล้ามเนื้อ rhomboid แบ่งเป็น2มัดนะครับผมมัดเล็กและมัดใหญ่นะครับผมทำหน้าที่ในการดึงสะบักเข้าหาลำตัวแล้วก็พยุงสะบักให้อยู่กับที่นั่นเองนะครับต่อไปเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่บนกระดูกสะบักนะครับผมเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญนะครับผมแล้วก็มีอาการบาดเจ็บกันค่อนข้างเยอะนะครับผมโดยเฉพาะว่ามันจะเจ็บที่ไหล่นะครับผมเพราะว่ากลุ่มกล้ามเนื้อนี้จะเกาะไปอยู่ที่กระดูกหัวไหล่นั่นเองนะครับผมเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมแบ่งออกเป็น4มัดด้วยกันนะครับกล้ามเนื้อ supraspinatus เป็นกล้ามเนื้อที่เกาะอยู่บริเวณหัวไหล่และส่วนบนของกระดูกสะบักนะครับผมทำหน้าที่ในการกางแขนนั่นเองนะครับ
Infraspinatus เป็นกล้ามเนื้อที่เกาะอยู่บนกระดูกสะบักส่วนกลางนะครับผมจุดเกาะปลายนั้นเกาะอยู่บริเวณหัวกระดูกต้นแขนหรือหลังของไหล่นั่นเองนะครับทำหน้าที่ในการกางแขนออกไปด้านข้างลำตัวและทำให้ไหล่มั่นคงมากขึ้น
Teres minor เป็นกล้ามเนื้อที่เกาะอยู่บนกระดูกสะบักแบ่งออกเป็น2มัดนะครับโดยกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนะครับผมปลายของมันจะไปเกาะอยู่ที่กระดูกต้นแขนนั่นเองนะครับทำหน้าที่ในการหมุนแขนออกไปด้านนอกและสร้างความมั่นคงให้กับไหล่นั่นเองนะครับ subscapularis นะครับผมเป็นอีกหนึ่งกล้ามเนื้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมเกาะอยู่ที่หน้ากระดูกสะบักนั่นเองนะครับผมและจุดเกาะ ปลายนั้นอยู่ที่กระดูกต้นแขนนะครับผมเกาะอยู่มาที่ประมาณหัวไหล่นะครับผมใครที่มือไขว้หลังไม่ได้เนี่ย รับรองครับตัวนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้มีหน้าที่หมุนกระดูกต้นแขนเข้าด้านในนะครับผมแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับไหล่ด้วยนะครับอีกหนึ่งกล้ามเนื้อที่มัดใหญ่มากๆนะครับผม latissimus dorsi นะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าปีกนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกล้ามเนื้อที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะจุดเกาะปลายของกล้ามเนื้อมัดนี้อยู่ที่บริเวณหัวไหล่ด้านหน้านะครับผมทำหน้าที่ในการดึงแขนเข้าหาลำตัวนะครับผมถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้มีปัญหาก็สามารถล้าวไปถึงแขนถึงนิ้วก้อยถึงข้อมือได้เหมือนกันนะครับ
โอเคครับในกลุ่มคนที่ บาดเจ็บกลุ่มกล้ามเนื้อไหล่นะครับผมทีนี้เราจะมายืดไหล่หน้า คนที่มีอาการบาดเจ็บไหล่หน้านะครับผมจริงๆการวอร์มหรือการยืดเนี่ยเป็นพื้นฐานของการออกกำลังกายทุกประเภทนะครับผม โอเค ผมจะสอนยืดไหล่หน้าแบบง่ายๆ แล้วก็ครอบคลุมมากที่สุดนะครับผมในมันจะเอาไปใช้กับการออกกำลังกายเกี่ยวกับไหล่ได้ดีนะครับผมอันดับแรกนะครับ เอามือไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับผมใครที่มีอาการตึงมากก็ให้เอาไว้ประมาณนี้นะครับผม นะพอเราเอามือไว้ประมาณเนี้ยให้เอามือของเราอีกข้างนะครับ จับมาที่ศอกนะครับใครที่จับไม่ถึงนะจับแบบจับไม่ถึงอ่ะเพราะมันตึงมากให้คุณจับแบบนี้แล้วก็เอามือไต่ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ ไต่เสร็จปุ๊บ ด้วยความที่มันตึงมากเนี่ยประมาณเนี้ย ก็แค่จับไว้ออกแรงดึงนิดหน่อย มันก็ เจ็บและตึงมากแล้วทีนี้เราก็นับในใจสัก10 วิทำสัก 3-4 เซตหรือว่าหลายเซตก็ได้จนกว่าเรารู้สึกว่ามันเบานะครับผมต่อไปก็จะมีในกลุ่มคนที่แบบว่าตึงปานกลาง ก็จะจับได้ นะครับแต่จับได้เนี่ยแค่ออกแรงดึงมาข้างหน้าแค่นี้มันก็ปวดแล้วนะครับผมพอมันปวดเนี่ย เพื่อนก็ดึงไว้แบบนี้สักประมาณ 3-4 เซตเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ อีกประเภทหนึ่งก็คือ เรายืดจนรู้สึกว่ามันดีมากขึ้นแล้ว มันก็จะดึงมาข้างหน้าแล้วก็เปิดไหล่มาข้างหลังคือเปิดไหล่ตัวนี้ ดึงมาข้างหน้าเปิดไหล่ตัวนี้มาข้างหลังแล้วก็ออกแรงดึงล็อกไหล่ไว้แล้วนับในใจสัก 3-4 เซตจนกว่ามันจะดีขึ้นนะครับมันจะมีอาการเจ็บปวดที่ไหล่นะครับผมทำจนกว่ามันจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ ครับในท่าเมื่อกี้นี้เราแนะนำในการยืดแบบนี้นะตัวนี้มันจะยืดมาถึงไหล่หน้าแน่นอนว่าจริงๆมันจริงๆไม่ได้ยืดแค่ไหล่หน้านะมันยืดทั้งหมดเลยนะครับกล้ามเนื้อบนสะบักด้วยนะครับผมทีนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยืดแบบเดียวกันแต่ก็ได้ประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับแต่อาจจะมากกว่าด้วยนะครับผม ในกลุ่มคนที่ เจ็บไหล่หน้าเจ็บสะบักนะหรือกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยควบคุมแขนมันจะยืดทั้งหมดเลยนะ ให้เราเอามือนะครับมือเนี่ย วางแบบนี้นะครับ อย่าวางแบบนี้นะครับแบบนี้จะเจ็บข้อมือนะครับจะวางแบบนี้ให้เพื่อนวางแบบนี้ เอามือมาจับ ที่ศอกนะครับในกรณีเพื่อนที่จับไม่ถึงเหมือนเดิมครับให้เราจับแล้วไต่ มาศอกนะครับ ออกแรงดึงนิดหน่อยเอาเท่าที่ไหวนะครับผมให้มันตึง นะฮะ แล้วก็นับในใจนะครับผมเซตละ10หรือ20วิก็แล้วแต่นะครับผมจนรู้สึกดีขึ้น นะครับผมคนที่ยืดจนรู้สึกว่า ประมาณแค่ตึงๆประมาณนี้ออกแรงดึงนิดหน่อยแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วใครที่อยากจะเพิ่มระดับของการตึงมากขึ้นหรือให้มันดีมากขึ้นก็คือออกแรงดึงมาข้างหน้า ออกแรงดึงมาข้างหน้าอย่างนี้ครับก็จะตึงมากขึ้นอีกนะครับ นะใครที่บาดเจ็บไหล่หน้ามากๆมันก็จะรู้สึกเจ็บที่ไหล่หน้ามากนะครับผมใครที่บาดเจ็บกลุ่มกล้ามเนื้อควบคุมแขนนะครับข้างหลังมันก็จะตึงข้างหลังด้วยนะครับผม แล้วก็มีอีกระดับหนึ่งก็คือ เราดึงมาข้างหน้า เยอะแล้วก็เปิดไหล่ตัวนี้ไปข้างหลังแล้วก็ออกแรงดึงล็อกไหล่ไว้นะครับแล้วนับในใจอย่างนี้ครับผม ถ้าเกิดเรายืดจนมันยืดหยุ่นได้ดีอ่ะไหล่เราจะตรงเป็นฉากเลยครับดึงแบบ ตรงเป็นฉากแบบนี้เนี่ยผมยังทำไม่ค่อยได้เลยตึงมากเหมือนกันนะครับ โอเคเข้าใจได้นะนี่คือท่าที่สอง อีกหนึ่งท่าในการยืดไหล่หน้านะครับ ท่านี้มันจะยืดโดนกล้ามเนื้อ เดลตอยด์หรือกล้ามเนื้อไหล่หน้ามัดใหญ่โดนเยอะแล้วก็โดนกล้ามเนื้อมัดที่อยู่ลึกๆด้วยนะครับผมก็โดนเหมือนกันแต่ว่าท่าอื่นอาจจะโดนมัดลึกดีกว่าแต่ท่านี้เป็นท่าเสริมที่ดีนะครับผมเป็นอีกหนึ่งท่าที่ผมก็แนะนำแล้วก็ให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กับกันได้นะครับ วิธียืดเนี่ยมันยืดง่ายๆคือเราจะทำมือแบบนี้นะครับผม แล้วก็งอแขนแบบนี้นะครับผมงอแขนนี้ กระเถิบตัวมาข้างหน้าแต่แขนตรงนี้ต้องล็อกมันอยู่ไว้เฉยๆนะครับแบบนี้ ทำสองข้างนะครับผมแล้วเราก็ เปิดอย่างเงี้ยเปิดอกออกเงี้ย นะครับยืดให้ตึง นะครับแขนงอไว้มันจะตึงที่ไหล่หน้าไปจนถึงหน้าอกเลยนะครับผม แล้วท่านี้มันสามารถปรับมูฟเมนต์หรือท่าออกท่ายืดได้มากเราจะยืดที่สองข้างพร้อมกันก็ได้หรือจะยืดทีละข้างโดยการยืดแบบงอแขนแบบเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็เปิดแบบเนี้ยแล้วก็ย่อลงเงี้ย แล้วก็เปิดขึ้นเนี่ยแต่มันจะตึงบริเวณนี้มากเลยนะครับ นะให้เราไปปรับใช้ได้มันจะยืดทีละข้างก็ได้มันจะช่วยโฟกัสได้ดี อย่างนี้ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นท่ายืดอีกหนึ่งท่าที่ผมใช้ยืดประจำนะครับผม โอเคเพื่อนสามารถไปปรับใช้ได้นะครับ ทีเนี้ย เรายืดไหล่หน้าเกี่ยวกับการยืดไหล่หน้านะเสร็จแล้วเรามายืดเกี่ยวกับพวกไหล่หลังทีเนี้ยมันจะมีทั้งไหล่หลังมีทั้งกล้ามเนื้อ ปีกมีทั้งอะไรมีทั้ง มันจะยืดโดนทั้งหมดนะครับคือท่าเนี้ยมันก็เป็นท่าอีกหนึ่งท่าที่ดีแล้วมันยืดโดนทั้งกล้ามเนื้อหลังแขนกล้ามเนื้อไหล่หลังกล้ามเนื้อบนปีกสะบักนะครับผมแล้วก็กล้ามเนื้อ ปีกของเราด้วยนะครับผมวิธียืดเนี่ยเราจะยืดกันง่ายๆคือเราจับที่ข้อมือจับมันอะจับแล้วล็อกไว้ จับแล้วล็อกไว้แล้วเราดึงตัวเนี้ย นะ ดึงมาให้มันสุดนะครับผม แล้วก็เอียงลำตัวนะครับผมเอียงลำตัว เอียงลำตัวด้วยนะครับผมแล้วไอตัวที่เราดึงมาให้มันออกแรงดึงสู้กันด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มันด้วยอ่ะ แบบนี้นะครับเอียง ออกแรงดึงปึ๊บถ้าหัวเราโดนข้อมืออย่างนี้ให้เราเงยคอดันด้วยนะครับแล้วก็ออกแรงดึงมันนับในใจสัก1 ถึง 10เหมือนกันนะครับผม ทำสัก 3-4 เซตนะมันก็จะยืดบริเวณกล้ามเนื้อ ไหล่ไม่ใช่กล้ามเนื้อไหล่หลัง กล้ามเนื้อหลังแขนกล้ามเนื้อปีกสะบักแล้วก็กล้ามเนื้อปีกอย่างนี้ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ดีถ้าเกิดเราเงยคอดันหลังแขนมันจะยืดบริเวณกล้ามเนื้อไหล่กลางด้วยนะครับในอีกท่าหนึ่งที่เรายืดไหล่หลังและกล้ามเนื้อบนปีกสะบักได้ดีนะครับผมก็คือกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหลังกล้ามเนื้อหลังเนี่ยครับผม อีกท่าหนึ่งที่มันได้ประสิทธิภาพได้ดีกว่าการยืดด้วยมือเปล่าก็คือเราจะใช้อุปกรณ์ช่วยคือเสาต้นไม้หรือกำแพงก็ได้นะครับผมวิธียืดอ่ะ คือเราจะต้อง ทำมือแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้อาจบาดเจ็บได้ให้ทำแบบนี้ และเอาตรงอย่าเอาตรงเนี้ย ตรงปลอกเอ็นไปกดไม่งั้นจะบาดเจ็บที่ปลอกเอ็นเพราะนั้นให้เลื่อนลงมาวางอยู่บนเอ็นหรือกล้ามเนื้อข้างบนนี้ นะครับผม แล้วเราก็ยืดโดยการเอาแรงของตัวดันเข้าไปนะครับผมมันก็จะยืดได้ดีมากเลยนะครับผม ใครที่อยากจะได้แบบยืดเพิ่มเข้าไปอีก เอามือจับแล้วออกแรงดึง นะครับผมนับ1 ถึง 10ในใจนะครับหรือ20ก็ได้ทำหลายเซตก็ได้ครับจนกว่าเรารู้สึกว่ามันเบาแล้วมันดีขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่เราไปปรับใช้ได้นะครับผมแล้วก็ได้ประสิทธิภาพดีมาก เดี๋ยวผมจะสอนยืดไหล่กลางอีกท่าหนึ่งนะครับที่มันโดนไหล่กลางหน่อยนะฮะ ก็คือ ปกติท่ายืดทั่วไปที่สอนไปนะมันก็โดนไหล่อยู่แล้วนะครับแต่มันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ในนี้เราจะเอาท่านี้เพิ่มไปด้วยเป็นการเก็บนะครับผม คือจะยืดกับเสาเอามือวางหรือจะวางแบบนี้ก็ได้หรือจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็กด ทำแขนให้ตรง แล้วก็กดช่วงลำตัวตรงนี้ลงนะครับแขนให้ตรงไว้แล้วก็กดลง นับในใจทั้ง1 ถึง 10หลายๆรอบก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ จะช่วยยืดไหล่กลางแล้วก็เป็นการดัดเรื่องไหล่เรื่องพวกที่หลังค่อมนะครับ ได้ดีนะฮะเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ในการปวดสะบักหรือต้องการจะยืดสะบักนะครับเพราะว่ามันก็ต้องทำงานร่วมกับไหล่หรือสะบักนะครับผมวิธีการยืดเนี่ยคือเราเอามือประสานกันไว้อย่างนี้แล้วยกเข่าขึ้นมานะครับผม ทำในท่านี้นะ แต่วิธีการยืดนะเราต้องเปิดกลุ่มกล้ามเนื้อสะบักให้ได้คือวิธีการเปิดมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เปิดสะบักออกนี้ เปิดมาจากมันอยู่อย่างนี้นะเปิดออกนี้ แล้วพอเราเปิดเสร็จแล้วเนี้ยให้เราโก่งลำตัวงี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใช้เข่าเนี่ย เป็นตัวออกแรงดัน แบบนี้แล้วโก่งตัวไว้นะครับนับในใจสัก1 ถึง 10หรือ20นะครับเอาเท่าที่ไหว นะครับเอาไปปรับใช้ได้นะครับในท่ายืน เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการยืดสะบักอีกท่าหนึ่งที่ได้ผลดีมากๆเลยนะครับแบบว่ามันจะโฟกัสมากนะครับ วิธีการยืดก็คือเราเอามือมาประสานไว้ตรงนี้นะครับผมไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วเวลานั่นน่ะหรือจับอย่างนี้ก็ได้นะจับอย่างนี้ก็ได้อ่ะจับแบบนี้จะดีกว่าถ้าจับอย่างนี้ นะครับผมแล้วเวลานั่นน่ะให้เรา โก่งลำตัวออกงี้แล้วก็ใช้ช่วงลำเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นตัวถีบออกมาถีบอย่างนี้ อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดสะบักเหมือนตอนนั้นเลยคือเปิดอย่างเงี้ยออกนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวถีบไปข้างหน้าแบบนี้แล้วก็โก่งสะบักออกอย่างนี้ เยอะๆนะ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวดูด้านข้าง อ่ะเวลามันยืดเต็มที่มันจะเป็นนี้ แบบนี้ เปิดสะบักตัวนี้ออก แล้วยืด แบบนี้นะครับผม อย่ายืดจนแรงมากเกินไประวังตะคริวจะกินได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบยืดเยอะมากนะครับ แล้วอีกท่าหนึ่ง ท่านี้ก็เป็นท่าที่ดีวิธียืดก็คือ เราจับ แบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมทำท่านี้ดูดีกว่า จับแบบนี้นะ เปิดสะบักตรงนี้ออก นะครับผมแล้วตรงนี้จับไว้ทำแขนให้ตึงแล้วเปิดสะบักไว้ตลอดนะแล้วใช้ขาเป็นตัวออกแรงถีบนี่คือการยืดทีละข้างนะครับผมยืดแบบนี้เปิดสะบักตัวนี้จะยืดถ้าเกิดเราเปิดตัวหลังด้วยมันก็จะยืดหลังด้วยแล้วก็สะบักพร้อมกันนะครับผมยืดแบบนี้ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่ยืดแบบดีมากเหมือนกันนะครับอย่าถีบแรงมากเกินไปตะคริวจะกินสะบักได้นะครับผม โอเคทีนี้เราก็ไปปรับใช้ได้นะครับการยืดสะบักโอเคครับ